สบายดีมั้ยครับทุกคนทางยูทูบแชนนลโอสุสัญญวงเนาะโดยเบ้าหล่าโอสุนั่นเองแนเลเดอร์พอดีโอสุอันน่ะเจ็บฟันคุดน้องแต่วันนี้โอสุจะพาเพื่อนๆมาดูอันว่าบรรยากาศยามเช้าอยู่ที่สุนทบทตอนนี้ก็ไม่ได้เช้าแล้วนะครับตอนนี้ก็สิบเอดมงห้าิ้านาทีแล้วแต่บรรยากาศเย็นๆนะช่วงนี้หน้าหนาวแล้วเนาะใกล้จะถึงเมรี่คริสต์มาสแล้วนะครับทุกคนแฮปป์เออแฮปปี้นิยร์แล้วก็เมรี่คริสต์มาสล่วงหน้าเดออันนี้แม่น บรรยากาศยนุ่มสาวอยู่ที่บ้านเซียวโอสดเองเนาะเพื่อนโอสดเองเนาะโอเคเนาะเดี๋ยวโอสดจะพาเพื่อนเดินดูแถวๆบ้านที่เพื่อนอยู่นี่เนาะโอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวโอสถเอาลงให้ดูเดออยู่ยใน youtube คลิปนี้โอสดก็ไม่ได้ตัดต่อนะฮะแต่โอสดจะพาเพื่อนๆมาดูอันข้างบ้านเนาะเฮิร์นเลี้ยงไก่เดี๋ยวทุกคนไก่ตีเนาะอืมไก่ตีโอ้ทำมันมันสว่างเกินไป อันเลียงใกล้ตีเนาะทุกคนอนะืออันนี้เลียงใกล้ตีเด้อทุกคนอยู่ข้างเหินดืนกองรุน่นกองกองล่างเหินเนาะโดยเลียงใกล้ตีเนาะอันนั้นก็แม่นใกล้เนาะโดยโยคออันนี้แม่นใกล้ตีที่ว่าเราเลียงไว้ค่ายเนาะราคาก็ดีอยู่โบแพงบสนันเกินไปเอ้านี่เนาะอันนี้มีแม่นใกล้ตีเนาะทุกคนเนาะโดยอันนี้ก็เป็นแม่หันแม่ลูกแม่เราเนาะทุกคนนี่กุ๊กกุ๊กอะ อ่าโอเคเนาะเพื่อนเพื่อนเรโซนกเลียงไกล้ไร่เล้อทุกคนเรียงไกล,ไไน,กลนี่ก็อันนี้ก็แม่นเนาะอยู่บ้านนองสนบทนเลยทุกคนเ้อโดยเดี๋ยวเราไปเบิ่งค้างเนาะโดย่ะอันนี้ก็เป็นแม่ตู้เนาะนอนนอน,นอนเล้นยามหน้าเด้อลทุกคนอันนี้ก็จะเป็นค้างห่อค้างเหอนนี่โอ้เ่ินเรียงเป็นเรียงไก่ได้ปะไกล อันนี้เ่าเหาลอดกองล่างมาเลยเนาะลอดกองล่างมาเลยนี่มีไก่น้อยอ่ะกู้กู้กว่ะจิกจิกจ่ะไงขังค้างเหือนก็จะมีเป็ดอีกตึ้มเลยทุกคนไปโอสซกามามาเฮียวมาลิ้นนำคังแรงเนาะมาลิ้นนำโมูคังห้องค้างเหือนเทินก็เลี้ยงเป็ดเนาะแม้ว่าอยู่ค้างเหือนโบสระโบโบมีบโบในวางเลยนะมีประโยชน์บ่เนาะใส่ซอยมีประโยชน์หมดเลย ทุกคืนพี่มีประโยชน์หมดเลยเราจะให้สังเกตเู้คืนเบิ้งว่ายุคค้างเหือนท่นจะปุูกหักปุูกง้าเนาะทุกคนเออเป็นปลูกหักปุูกง้าหมดเลยเท่านเพท่นบบปล่อยมันวางเลยเนาะเพราว่าทุกทุกจะทุกตารางนิว้วท่นสามารถใส่สร้อยได้หมดเลยเนาะโดยเ็นบบอ,อันนี้ก็มีต้นโกยมีวันใหาเจลาเค้น,น,นะทุกคนโอ้ไมคก็มารีวิวบานเหือนให้พี่เเพื่อนเบิ้งเนาะดูส่วนบทเด้อไปไปเบิ้งหน้าบานกัน น้องสายน้องสายบ้าตาก็กลับมาแล้วไปโรงเรียนมานึเออนี่ทุกคนค้าเงินท่านก็จะมีญ้าเนาะญงาเอาไว้ซ่านมุงตุ๊บเนะตุ๊บตุ๊บอะไรใหม่เนาะอดเขียอันนี้แม่นน้องบ้าตาเลยทุกคนไปโรงเรียนมาอันนี้ก็แม่นไกลขห้องบ่าตาเลยทุกคนเนาะ ค้างเหินก็นจะมีฟืนเนาะฟืนเอาไ้ดังไฟนี่ทุกคนดังไฟย,ยำเย้าอะกุ๊กกุ๊กะนี่หา,หาหาทุกคนยางไปค้างเงินเนาะอ้อนี่ก็แเม่นมีม,มีมีอันมีฟืนเอาไ้ดังไฟเนาะทุกคนโดยอันนี้เม่นจักรยานเอาสดเองเนาะนี่แม่นเห็นเกาเหินแก่ด้เนาะโอ้เป็นไม้หมดเลยได้ทุกคนโดยเอาเนะะาะไปหายยางไปหางน้ากัน นีอันนี้ม่นค้างเหินข้องเหินเบ้าตาเลยทุกคนเหินเพื่อนเอาสดเองเนาะอ่าคลิปนี้โอโสถหามาบ้านเพื่อนเนาะพามาดูบ้านเพื่อนนี่เขาไปเบื้องหน้าทากทุกคนเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเลยทุกคนฮุกตารางนิว้วมีประโยชน์หมดเลยเนาะยุบานนี้นะอยู่เหินข้องมูนี่นะอย่านิ้วคนภากกะบ,บังงามมนเนาะอยู่แต่ละบอลสามาถปลูกหกักลูกยากินเองได้หมดเลยทุกคนหักบังงามเนี่ยฮักกัด ฮักกัดฮักกัดดอกเนี่ยฮักกัดฮักกัดซ้อมเนี่ยทุกคนโอ้วงงามๆนี่ให้เบิ้งบรรยากาศเด้ออันนี้ก็จะเป็นค้างเฮือนเนาะทุกคนค้างเฮือนที่ว่าโคตรงามเลยบ่เคยมาจะคือเป็นครั้งแรกที่มาเนาะทุกคนนี่เรียกไปฝางนั้นก็จะมีเพื่อนบานนะฮะมีเพื่อนบานเด้อนี่อันนี้เป็นค้างฮ่อค้างเฮือน โคตรงามเลยก็ว่าได้นะโคตรงามเลยยังติดใจอยู่โอ๊ยที่หายากไปเบื่อหุนไปมีมีพักมีพักอันอันนี้พักนักงนนี่นะตาอันพักยังวันนี้นะ่ะพักยังวันนี้นะ่ะพักกระคิวเนะและ้วก็พักพักกระด,ดอกเนอ หักกันห่อเนอะอือม,มีต้องไม้ขิ้วห,หอมวะนี่นะหักห้อมเนอะเออนี่หักห้อมทุกคนโอ้ส่วนหลืมซื้อมีหักกันกล้ามห้อมเนี่ยมีหักกันกล้ามห้อมมีอันนี้ก็หักอย่างวาให้นนะเิ่นเอาไว้เก็บอามากมานนี่นะเก็บอมากไว้เออฮักอีแงนี่นะเอาไว้สัแกงมามัมหักอีแ,นะกแกงเนาะแล้วก็มีหักกับลาบ บอู้หจะคักละหาก,กันมารีวิวเป็นวะเนี่นี่ทุกคนเออมันค้างเหอนทุกคนสามารถปลูกผักว่ากินโอ้ยขี้ฟุนไงกุบลมพัดมาเลยขี้ฟุนง่ายขนาดนาะนี่แม่นเหอนค้างเหอนขวานเดิน,นปลูกผักปุ้งย้๊าด้วยเลยนะค้างเหอนขวานเดิปลูกผักปุ้งย้๊าหมดเลยคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวนะโอ้โหนี่ไงสามารถยืมมาเด็ดอันนี้เลยเนะาะฮักนะยืมจังเหินขวามาเด็ดเอางักนี่เลยยืมได้บ่เฮา สะดวกสบายนะบ้านเถาเนาะสะดวกข้างนาะหรือยังไเนาะอ,อือเหรยขันเฮาเฮ็ดให้มันตกนี่เฮ็ดตัวสิว่างไน่นนะนี่น <c oughs> กันเก็บอีกเติมเนี่ยนะทุกคนหักบัวนี่นะเนาะหักบัวโอ้งามว่ะงามงามกระปุกอยู่ดินเนาะอ,อันนี้กรแมนท่าก,กันกำหกกักยังวันนี้นะฮะโอเคอือ โอ้อันนี้มันค้างเงินเลยทุกคนนะฮะทุกคนย่างเข้ามาค้างเงินนี่เนะาะแม่ในคลิปวิดีโอนี้เป็นวิธีสาบานนะำมาบุกเงินมู้ดเลยทุกคนมาบุกเงินมู้ดเด้อผู้ใดขันผู้ใดเบิ้งคลิปนี้กันโหเดี๋ยวเซอร์ว่าเป็นเป็นคนบันบานนะทุกคนโอ้ยฮ้ทุกคนอันนี้แม่นอันยัางว่าอันโอ้ยยังวันนี้นะมื่อกี้คิดน,นูด่นวะเลยทุกคนมันตายแล้วนะฮะโอ้ตายอยู่นี่ก็มีไก่ตีหนึ่ง เฮียทุกคนยุยยีกันยังมีไก่อีเตี้ยแนวตัวเลี้ยงไก่โคตรโคตรเลยอ๋อมีไก่อยู่นี่นะกุ๊ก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 อ่าอันนี้ข้างบ้านก็มีหม้อนึ่งม้อแกงเด้อทุกคนเด้อมะเร็งเงี้ยงอันนี้ก็มีต้นมะม่วงอีเตี้ยนเอาทุกคนโอ้ย่ามะม่วงก็ได้กินมะม่วงมีมะพุ่งยู่ค้างนี่หอมแต่มันกระต่ายนะฮะโอ้สิเด็กินเท้าเพียงย่างไปฮะแต่ก็เจอแต่หักแต้ย้ะน่าเด็ดกิน่นวบนแรกก็ได้นะ อ่านี่หามาย่างเบิ้งค้างบานมู่เนาะทุกคนเนาะคลิปนี้กันมารีวิวเหื่อมูเนาะที่ว่าพอเพียงนะทุกคนบอพุ่มเฟยนะอืขพอปุ๊กกินกับปุ๊กกินเนาะทุกคนเนาะบนะบตองดีซื้อบอตองไดไปเขาตะลัดตะลี่เนาะอืมคื้ว่าเอาอขอเขาเฮเทนอันนี้อโอเคอะไรนะ โอเคอันนี้แม่นมะเขือแล้วคนมะเขือเนาะเอาไว้กับกอ,อันเห็ดมะเขือนี่มะเขือ,อยังนี่นะครับเออมะเขือขึ้นข้างเหอนมะเขือขึ้นข้าง